บอก 3 trick นะคะในการลดน้ำหนักแบบง่ายๆ รู้ตัวอีกทีลดไป 10 กว่าโล เทคนิคนี้นะคะก็มินรวบรวมมาจากคนที่อยู่ในคลาสเทรนLearn Light Lean 90 นะคะ แล้วก็ไปแบบสำรวจตัวเองสำรวจหลายๆคนรอบข้างนะคะ ข้อที่ 1 เลยก็คือเวลาที่เราอยากลดอะค่ะ อย่าไปประกาศอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ให้เราทำตามกระแสไปก่อน ก็คือเหมือนลงสนามไปก่อน ทำทั้งที่มีความรู้ไม่มีความรู้ อย่าไปดูพยายามดูสูตรดูทางลัดอะไรเยอะแยะค่ะ ตอนนั้นเราเริ่มอะไรได้ก่อน เราตามกระแสเราเห็นใครทำอะไรได้ เราลดเขาลดกันยังไงทำอะไรได้ก็ตามเขาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวในระหว่างทางอะค่ะ ความรู้แล้วก็ความสำเร็จแล้วก็ทฤษฎีที่ถูกต้องหรือความถูกต้องมันจะมาระหว่างทางเอง มินยกตัวอย่างนะคะ ว่าตอนแรกที่มินเริ่มที่จะ ลดนะคะ มินก็เข้าโปรแกรมใช่ไหมคะ มินก็ไม่ได้รู้หรอกว่าข้าวเหนียวไก่ย่างอะไรกินได้ไหมยังไง มินก็ส่งอาหารไปก่อน เขาให้ทำอะไรเราทำไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มเรียนรู้ในระหว่างทางเองนะคะ จนตอนนี้คือเราเริ่มเป็นคนที่เทรนคนอื่นได้ มีความรู้ในการลดได้แล้วนะคะ ข้อที่2ทริคต่อมานะคะ ก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเห็นผลในช่วงระยะเวลาสั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้ค่ะ เวลาเราเห็นผล ในระยะเวลาสั้นเช่น 7 วัน 14 วันเนี่ย มันอาจจะเป็นสูตรที่มันไม่ยั่งยืนนะคะทุกคน แต่เวลาเราทำมันได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ มันจะก่อกำเนิดการอยากทำในระยะเวลายาว สูตรนี้เหมาะกับคนที่น้ำหนักเยอะมากๆ แล้วก็เราถอดใจในการลดน้ำหนักมาแล้ว แล้วก็ เราไม่คิดที่จะลดมาก่อนแล้วนะคะ ถ้ามันเห็นผลนะคะ ประมาณ 3 วัน 5 วัน 7 วัน 14 วันนะคะ เรามี challenge เล็กๆ สั้นๆ แล้วมันทำให้เราเห็นผล อาจจะเป็นแค่แบบลงไม่กี่ขีด ลงไม่กี่โล หรือว่าอาจจะแบบมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง หรือมี challenge เล็กๆ สั้นๆ เป็น small step อะค่ะ เราอาจจะวัดผลด้วยการออกกำลังกาย อาทิตย์นี้อย่างน้อยต้องได้ 1 วันอย่างเงี้ยค่ะ หรืออะไรก็ตามที่มันสามารถวัดผลได้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ทำให้เราอยากไปในระยะยาว แล้วก็เดินทางได้ไกลขึ้นสำหรับการดูแลสุขภาพ แล้วก็ลดไขมันค่ะ ส่วนข้อที่3นะ สังคมสิ่งแวดล้อมสำคัญมาก ถ้าอยากจะลดน้ำหนักนะคะ พยายามทำให้สิ่งแวดล้อมหรือสังคมของเราเป็นสังคมที่เข้าใจเราค่ะ ถ้าสมมติคนรอบข้างอาจจะไม่ได้ลดไปกับเรา แต่เราแค่บอกเขา แล้วก็สื่อสารกับเขาให้ชัดเจนว่าแบบขอแค่อย่าแบบ กวักมือเรียกไปกินข้าวนะ หรือขอแค่อย่าพาไปกินหมูกระทะบ่อยนะแก พอดีตอนนี้ฉันทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรเงี้ย คือถ้าเขามีความเป็นห่วงหรืออะไรมากมายค่ะ เราก็อาจจะต้องแกร่ง แล้วก็พาตัวเองไปในจุดที่แบบมีคนวิ่ง มีคนออกกำลังกาย มีคนส่งอาหารนะคะ หรือมีคนที่แบบเราพาตัวเองไป คือยุคนี้มันมีสังคมแบบนี้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิด Facebook หรือว่า YouTube หรือว่า community ต่างๆ ถ้าเราอยากจะพิชิตมันได้จริงๆ ก็แค่พาตัวเองไปอยู่ในสังคมแบบนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะอยู่ในสังคมดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเสาหลักในการลดน้ำหนักได้ถูกต้องถูกวิธีนะคะ ด้วยโปรแกรมที่ดีแบบนี้นะคะ เหมือนที่มินลดมาได้แล้วมากกว่า 7-8 กิโลไขมันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าเกิดเรามีคลาสดีๆ หรือว่ามีสังคมอะไรดีๆ ก็ฝากทุกคนติดตาม LINE @Meanday นะคะ หรือว่าจะแอด Facebook มินที่ขึ้นดังต่อไปนี้ก็ได้นะคะ ทักมาสอบถาม ทักมาพูดคุยกันนะคะ อยู่ใน community ดีๆด้วยกันค่ะ อยากเชิญชวนทุกคนมาสุขภาพดีแล้วก็มาเข้าโปรแกรมด้วยกันนะคะ หวังว่า 3 เทคนิคนี้จะทำให้ทุกคนลดได้แล้วก็มีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ มารักษาสุขภาพแล้วก็หุ่นดีไปด้วยกันค่ะ